สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพราวค่ะ วันนี้มาอัปเดตแล้วนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับร้านนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ไปดูเขานิดหน่อย ได้ไปดูเขาว่า เป็นไงบ้าง โอเคเปล่าอะไรเงี้ย ไปเคาะเคาะห้องดูก็ ตื่นมา ก็โอเคอยู่นะคะ น้ำเสียงก็ยังโอเคอยู่ แต่พฤติกรรมนี่ <laughs> คุยกับเราหันหน้าเข้าฝาน่ะ เป็นไงบ้าง เอาหน้าเข้าฝาแล้วก็ หันหลัง <laughs> หันหลังคุย เอาหน้าซบตู้ ก็ทิ้นคอตก เป็นไงบ้าง ถามเขา เขาบอกเขาโอเค คิดว่าออกไหม โอเค โอเค แต่ว่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวป้าไปช่วยอธิบาย ถ้าหนูแบบ ไม่ไหวจริงๆ หนูก็แบบแค่ไลฟ์บอกเขา ไลฟ์สดบอกเขาว่าเรื่องมันเป็นยังไง ก็เล่าให้เขาฟัง เขาบอกไม่บอกอ่ะ เขาคงไม่พูดอะไรเงี้ย ก็เลยถามว่าทำไมอ่ะ เราก็ยอมรับความเป็นจริง เรายอมรับไปดีว่า รองเท้าก็ไม่ใช่ของเรา ก็เข้าใจอารมณ์เด็กอยู่นะ ว่ามันเป็นเรื่องราวที่อ่อนไหวอะเนาะ ก็เข้าใจเขาอยู่ แต่เขาตอบมาคำหนึ่งบอก เขาก็รู้หมดสิว่าหนูไม่ได้มีรองเท้า สงสารนะ เขาก็รู้สิว่าหนูไม่มีรองเท้า ถ้าหนูไปพูดอย่างนั้น โอ้ย รองเท้าเป็นเหตุสังเกตได้ หนูไม่มีรองเท้าอย่างนั้น เพราะว่ารองเท้าเขาปกติก็จะมีเป็นแบบอะไรอะ เด็กต่างจังหวัดอะอย่างที่คุณพาวพูดนะคะ <laughs> ก็จะเป็นอีแตะขอบสีฟ้าสีเขียวอย่างเงี้ยเขาชอบ เป็นผู้สาวอะ ผู้สาวขาเลาะอะไรเงี้ยเขาชอบ น้องก็เพิ่ง เอาน้อง <laughs> หลานก็อายุ12อะเนาะ คือปีหน้าเนี่ยก็คือเตรียมตัวขึ้นม.1แล้ว ยังเด็กอยู่เลย แล้วที่เป็นห่วงเขาเมื่อคืนที่แบบดูคอมเมนต์ดูอะไรอะ อยากรู้ว่ามีใครมาคอมเมนต์บ้าง ปรากฏก็แบบมีแต่คนโตอะที่คอมเมนต์ประมาณว่า มีแล้ว 4-5 คู่ แล้วก็หมาเอาไปกัดกิน <laughs> เออ นะ หมากัดไปกัดกินอะไรเงี้ย เฮ้ย อะไรนะ มันแพงถึงขนาดต้องโชว์เลยเหรออะไรเงี้ย บางคอมเมนต์ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่แรงมากเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนโตหรือเด็ก หน้าขาวจัง ครีมยี่ห้ออะไร สกอร์หรอ อย่างเงี้ย น่าจะเป็นคนโตละ โอ้ย นะคะ คือเรื่องของเรื่องหลานก็ ไม่รู้ว่าหลานชอบหรือเปล่า เพราะว่าตามปกติ ในจังหวัดเราอ่ะ เด็กนักเรียนเขาไปโรงเรียนอ่ะ เขาก็จะใส่รองเท้านักเรียนใช่ไหมคะ ส่วนมากรองเท้านักเรียนกัน แล้วกลับบ้านก็คือจะ โรงเรียนบ้านเราบ้านแม่ บ้านแม่เขาอะไรเงี้ย ก็เด็กแถวนี้ก็ไม่ค่อยใส่รองเท้า สกอร์นะ ไม่ค่อยได้ใส่ แล้วก็เด็กอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ใส่ คือเขาก็จะใส่อีแตะธรรมดา แต่ที่เล่าไปในคลิปนั้นที่บอกว่า ที่เขาแบบชอบ ตั้งแต่เดือนตุลาใช่ไหมคะ จริงๆมันเป็นต้นเดือนธันวาพูดผิด คือตอนต้นธันวาน่ะ พาเขาไปทำธุระ ที่จังหวัดอุบล แล้วทีนี้เจ้าของบ้านน่ะ ที่เป็นญาติของเพื่อนที่ไปด้วยกันน่ะ เขาก็เลยพาไป เขาพระวิหารที่อยู่บุรีรัมย์ แล้วก็วันนั้นน่ะเป็นวันที่หนาวสุด 4 องลบ ลบ อะไรไม่ใช่ 14 องศาวันนั้นน่ะ จำได้ คือตามพยากรณ์อากาศอย่างเงี้ย เขาก็เลยพาไป ก็ต้องขอบคุณ กัลยาณมิตรด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์พาไป ไอ้นี่วันนั้นน่ะ เล่าเหตุการณ์ก่อนแล้วคือแบบ รถติดมาก รถติดตั้งแต่10กิโล แล้วก็ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับเขยื้อนไปอะไรเงี้ย ไปออกจากที่พักนะประมาณตีห้าแล้วก็ ไปติดอยู่10กิโลสุดท้าย ก่อนขึ้นเขา มออีแดง มออีแดงมันจะเป็นของฝั่งไทยเนาะ เขาพระวิหารมันจะเป็นของฝั่งพม่า ทีนี้พอขึ้นไปถึงก็ ประมาณ8โมงและ8โมง8นาฬิกา 8โมงครึ่งหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ขึ้นไปแล้วคนเต็มเลย แล้วก็มีแต่เด็กวัยรุ่นนั้น เด็กวัยรุ่นรุ่นโตๆ รุ่นเด็กมัธยมไง เด็กมัธยมปลายอ่ะ ส่วนมาก แล้วหลานดิฉันนะคะ ขึ้นไปปุ๊บ แบบเด็กคนนี้ก็สกอร์สกอร์สกอร์คือทุกคนใส่สกอร์นะจังหวัดนั้นน่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ เขา อะไรวะ อะไรวะ ผาโมอีแดงผาโมอีแดง ใส่สกอร์อ่ะ เราก็ไม่ได้ดูนะเราไม่ได้สังเกตเพราะว่าเราหนาวมันหนาวอย่างเงี้ยไม่ได้สังเกตว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย แต่หลานน่ะ บอกว่าไม่ได้ดูอะไรเลย ดูแต่รองเท้า เขาใส่สกอร์กันป้าป้าป้าเขาใส่สกอร์ป้า เขาใส่รองเท้าสกอร์กันป้าอะไรเงี้ยเอาอยู่แต่พูดอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ก็ขากลับ ก็ไปแวะหลวงปู่ไอ้นั่นอีก หลวงปู่อะไรนะ ที่เลยบุรีรัมย์ไป วัดหลวงปู่นั่นแหละจำไม่ได้ หลวงปู่หนูขอโทษ หลวงปู่อะไรนะ นั่นแหละช่างเถอะ วัดนั้นเขาก็แบบผู้ปกครองเขาก็พาเด็กๆไป ก็ เขาก็ใส่รองเท้าแบบนั้นแหละ2 จุดแล้วนะ ทีนี้ ขากลับอีกผ่านงานกาชาดอำนาจเจริญก็พาไปเดิน เที่ยวงานกาชาดของจังหวัดนั้น มีแต่เด็กวัยรุ่นเด็กโตเด็กรุ่นโตๆหน่อยอะรุ่นแบบว่า ม.3 มัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็เด็กมหาลัยเงี้ยเขาเดินอยู่เพราะว่ามัน อำนาจเจริญอยู่ใกล้ ม.อุบลเนาะอยู่ใกล้อุบลมันก็มีมหาลัยอะไรเงี้ย แล้วเขาพากันใส่สกอร์กันหมดเลยแล้วนางใส่รองเท้าอีแตะของน้า เอ้ยรองเท้าอีแตะของน้าขาดอีกต่างหาก ขาด ที่นางใส่ไปแล้วที่นางชอบใส่อะขาดรองเท้าน้าวันนั้นน่ะขาด แล้วเพื่อนวี่อะ เป็นคนให้ยืมรองเท้าสกอร์เป็นสกอร์เก่าๆเป็นสกอร์ที่แบบไม่ได้ขาดส้นนะเป็นสกอร์แบบ หรือเปล่าวะ เฮ้ยใช่ไหมเดี๋ยวเอารูปให้ดู เดี๋ยวเอารูปหลานให้ดูวันนั้น ทีนี้ พอหลังจากวันนั้นเนาะก็กลับมาถึงบ้าน ก็ไปถามว่าเป็นไงบ้างชอบไหมอ่ะพาไปเที่ยวอ่ะชอบอะไรบ้างอ่ะ จำอะไรไม่ได้เลยจำได้แต่รองเท้าสกอร์ จำได้เลยรองเท้าสกอร์ ป้าสกอร์ ก็นึกว่าความสกอร์น้องอ่ะจะหายไปแล้วนะ คือเราก็ไม่ได้อะไร จนนั่นแหละ จนเมื่อวานเนี่ยแหละ ที่ทักมาบอกว่ามันลด <laughs> โอ๊ย วันนี้ยายจะให้เพื่อนไปช่วยขนอะไรสักอย่างอยู่ที่นานะคะ ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ นี่เราจะเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปเลือกตั้งสมาชิกสหกรณ์หน่อย แล้วก็แม่บอกว่าขากลับก็แวะไปรับหลานอยู่ที่นา ก็เลยจะต้อง ตามนั้นแหละ เดี๋ยวก็จะไปแต่งตัวเพื่อที่จะไปเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ารอดูวัยรุ่นสายอะไรเดีย เราจะพยายามไม่เข้าไปยุ่งกับหลานเนาะ เราอยากจะให้เขาเป็นธรรมชาติของเขา แล้วก็ให้เขาแบบ เรียนรู้เองอะไรเงี้ย แล้วก็ จะคอยชี้แนะเฉยๆเนาะ แต่ถ้า อะไรที่มันแบบ อะไรล่ะ รบกวนเขามากไปเงี้ย ก็คงต้องยื่นมือเข้าไปช่วยหน่อยนิดนึง <laughs> สงสารนะ ไม่อยากให้เป็นปม เนี่ยถ้าอันนี้ในความคิดตัวเองนะ ถ้าเป็นเด็กแบบเด็กในเมืองที่เราสัมผัสอยู่ตลอดเวลาเงี้ย โอ้ย แค่รองเท้าสกอร์ลงฟีดแล้วมีคนมา อันนี้คันเหม็นเนี่ยเขาไม่รู้สึกหรอก แต่นี่เป็นเด็กบ้านนอกไง เด็กบ้านนอก <laughs> เด็กบ้านนอก แล้วก็ประมาณว่าก็ฉันชอบ แล้วอยู่ดีมีคนมาคอมเมนต์อย่างนั้น เด็กบ้านนอก เด็กบ้านนอกที่แบบว่า สิ่งที่ใช้ที่แบบถ่ายลงรูปอะ แทบจะเป็นของเพื่อนแทบทั้งสิ้นน่ะ คือป้าไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้เลย ถ้าสมมติว่าป้าซื้อป้าก็จะซื้อแต่ของแบบ ประมาณหลักร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย เสื้อแบบเชิ้ตเป็นผู้ใหญ่หน่อยที่แบบ แล้วก็ ซื้อไอ้ที่เราชอบอะเนาะ เวลาเด็กเขาใส่แล้วมันน่ารักเงี้ย เราก็จะชอบให้หลาน แต่ว่าหลานนะไม่ชอบ แต่ที่หลานชอบเองก็จะเป็นชุดแบบชุดกีฬา ชอบใส่ชุดกีฬา ชอบใส่อะไรที่มันแบบ เสื้อกีฬา เสื้อแบบพวก แมนยู ลิเวอร์พูล อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบอกว่ามันเท่ดี แล้วก็อะไรอะ กางเกงก็จะเป็นกางเกงแบบ เกงยีนขาดขาดเด้ นึกแฟชั่นน่ะเด็กอีอันเด็ก เด็ก ชนบทออกอยู่เนาะ <laughs> โอ้ย ป้าก็จะได้ติดตามสตอรี่หลานต่อไปนะคะ อ่ะ ยังไงก็ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลานเนี่ยแหละแล้วก็รอดูเป็น story ไปเลยตอนเอยรอดูเป็นซีรีส์ไปเลยตอนนี้ ไปก่อนนะคะคุณพราวเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวจะทำเป็นไอ้นั่นไว้ จะเอาคลิปของหลานน่ะ มาให้ดู <laughs> เอ๊ะมันจะเสียเวลาไปไหม วันหลังแล้วกันเนาะวันหลังไว้แล้วกันเอาวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปกันนะคะ